ขอเสียงตบมือดังๆให้กับพี่พิมพ์ซอนยาด้วยครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยขอบคุณสำหรับเสียงต้อนรับที่อบอุ่นมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ วันนี้พิมก็อยากที่จะมาอธิบายที่มาที่ไปมัลติวิตามินที่มีชื่อว่า Silhouette ตัวพิมพ์เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ชอบดูแลตัวเอง ปีนี้ สี่สิบแปด แล้วนะคะ สี่สิบแปด ขอดูหุ่น พิมก็เริ่มออกกำลังกาย พิมแข่งโปโลระดับโลก การที่พิมแข่งเนี่ยพิมก็ได้ไปเจอชาตัวหนึ่ง ชาตัวนี้ก็ชื่อว่าชาเยอร์บามาเต้พี่เอ่อชาตัวนี้พอพิมเริ่มดื่มแล้วพิมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนภาคอเมริกาใต้เนี่ยเขาดื่มชาเยอร์บามาเต้ แล้วดื่มแล้วรู้สึกมีพลังในการทำอะไรหลาย ๆ อย่าง พิมก็เริ่มไปศึกษาขึ้นมาว่าชาตัวนี้ มันดีตรงไหน <laughs> มันคืออะไร พอไปศึกษาเข้ามานะคะ พิมก็ได้ทราบว่าชาตัวนี้มันมีชื่อว่า Drink of the Gods หรือว่าเครื่องดื่มของพระเจ้า เหตุผลที่เขาเรียกว่ามันคือเครื่องดื่มของพระเจ้าก็เพราะว่าหนึ่งมันมีทุกอย่างครอบจักรวาลอยู่ในชาตัวเดียวนะคะหนึ่งมันลดคอเลสเตอรอลมันเพิ่มพลังให้กับร่างกายของเรา ลดน้ำตาลในเลือดทำให้เราแบบสดชื่นมีมีพลังที่จะทำนู่นทำนี่นะคะ แล้วก็มันมีทั้งวิตามินทั้ง mineral ต่างๆ นานามากกว่าชาเขียวสองเท่า นะคะ เพราะฉะนั้นชาตัวนี้มันก็คือเครื่องดื่มของพระเจ้าจริง ๆ ในประเทศไทยพิมก็ดูว่า เอ๊ะ ประเทศไทยเนี่ย ไม่รู้จักชาตัวนี้เลย ตัวนี้ดาราฮอลลีวูดนักกีฬาระดับโลกดื่มกันเยอะมาก นี่ทุกท่านพอจะรู้จักไหมคะ เมสซี่ ลุยส์ ซัวเรส โรนัลโด โอบามา โป๊ปฟรานซิส จีเซล บุนเคน ดาราฮอลลีวูดดื่มกันเยอะ เพราะว่าดื่มแล้วมันเทียบเท่ากับกาแฟ แต่มันดีกว่ากาแฟ เพราะดื่มแล้วมันหัวใจไม่เต้น พิมพ์บอกพิมเห็นพวกนี้ดื่มแล้วพิมก็รู้สึกว่า เอ้ย ดี อยากเอาเข้ามาในประเทศไทย แต่กว่าที่เราจะต้มชาให้มาเป็นถ้วยหนึ่งนี้ได้นะคะ ใช้เวลานานมาก หลังจากที่พิมศึกษาชาตัวนี้ดื่มไปหกปีนะคะ รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น มีพลังขึ้น ไม่เคยอ้วนเลย อยากให้ทุกคนในประเทศไทยได้อินเทรนด์เหมือนพวกเซเลบต่างประเทศ พิมก็เลยผลิต ตัว Silhouette by Sonia ขึ้นมา แต่พิมไม่อยากที่จะใส่ชาอย่างเดียวนะคะ พิมเลือกที่จะใส่ชา ในหนึ่งซอง เท่ากับถ้วยชาใหญ่สองถ้วย อัดเข้าไปเต็มๆ คุณจะได้ผลของมันได้อย่างเต็มที่ นอกเหนือจากนั้นพิมมองว่าคนที่อยากจะดูแลตัวเองจริงๆเนี่ยสมัยเนี้ยไม่มีใครอยากพกวิตามินอะไรเยอะหนึ่งซองอันนี้พิมพ์อัดทุกอย่างให้ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ตัวพระเอกของเราก็คือชาเยอรามาเต้ หลังจากนั้นพิมพ์ใส่วิตามิน B complex วิตามิน B complex นี่คือวิตามิน บี หนึ่งถึงสิบสอง เลยนะคะ เพื่อที่จะบำรุงสมองระบบประสาทของเรา บำรุงให้คุณแก่ช้าลง ความจำดีช่วยเรื่องสมาธิ แล้วหลังจากนั้นพิมพ์ก็จะมี melon powder เลือกสารสกัดจากฝรั่งเศส สารต่อต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซี สามพันห้าร้อย เท่า เท่ากับว่า ป้องกันโรคได้เยอะมาก แล้วก็ดีสำหรับผิวของเรา เมลอนอันนี้มันจะเข้าไปปรับเซลล์ในร่างกายของเราให้แลดูเด็กลง ผิวใสขึ้น ตึงขึ้น ต้องมีคอลลาเจนด้วยสิคะ คอลลาเจนพิมพ์เลือกคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่น แซลมอนคอลลาเจนเพปไทด์ เพราะฉะนั้นพิมพ์มองทั้งสมอง ทั้งผิว ทั้งเซลล์ร่างกายนะคะ แล้วก็ผิวแต่งตึง ไม่พอค่ะ ราสเบอร์รี่ต่อจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เหตุผลที่เราเลือกตัวราสเบอร์รี่อันนี้ เพราะราสเบอร์รี่จะทำให้ผิวของเรากระชับ สุดท้ายแมกนีเซียมจากอเมริกา แมกนีเซียมอันนี้ก็คือจะลดอาการบวมน้ำ ช่วยขับถ่ายโซเดียมออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ เวลากล้ามเนื้ออ่อนล้าเหนื่อยล้าหรือกระดูกพรุน พิมเป็นโควิดมาแล้ว สามรอบ พิมทาน Silhouette เช้ากลางวัน ไม่มีไข้ ไม่มีอาการอะไรเลย ไม่เจ็บคอ ไม่เป็นอะไรเลย เพราะว่าชาเยอบ้ามาเต้เนี่ย มันมีวิจัยออกมาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ จากประเทศอังกฤษ ชาเยอบ้ามาเต้นี้ช่วยเรื่องเบาหวาน และป้องกันเบาหวานประเภทสองได้ รสชาติจะหอม กลิ่นเมลอน กลิ่นองุ่น สีสีม่วง เป็นสีจากดอกอัญชันที่เป็นอะไรที่ไทยๆนะคะ แต่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล แล้วไม่มี trans fat เพราะฉะนั้นปลอดภัย และช่วยป้องกันสุขภาพของคุณด้วย
ตอนที่ผมเป็นสองขีดอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคือแบบมันเหนื่อยอ่ะคุณนึกออกป่ะมันเพลียพอผมดื่ม Silhouette เข้าไปทุกอย่างเกิดจากความจริงที่ผมดื่มเองนะมัน boost พลังข้างในของเราแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดื่มต่อเนื่องสิ่งที่ผมได้รับนะครับก็คือผมใช้ระยะเวลาห้าวัน วันที่หก ผมเหลือขีดเดียวแล้วก็คือขีดครึ่ง
ตอนแรกนะคะที่ป่วยเป็นโควิดอะค่ะก็คือไม่มีแรงเหนื่อยง่ายแค่หายใจก็เหนื่อยแล้วค่ะ แต่ทานหลังจากทาน Silhouette นะคะคือช่วยให้แบบเอ้ยร่างกายมีพลังที่จะเออลุกมาทำอาหารกินเองได้หรือว่าแบบทำกิจกรรมได้บอกเลยว่าตอนที่ดีเป็นเนี่ยดีเป็นลองโควิดด้วยทั้งไอไอทีนึงเหมือนปอดจะแตกอะค่ะแต่ว่าแบบ Silhouette ช่วยได้ช่วยให้หายเร็วขึ้นดีอะเป็นคนติดกาแฟคือต้องกินทุกเช้าวันหนึ่งสามถึงสี่แก้วแล้วก็ตอนเช้าตอนเนี้ยดีจะดื่ม Silhouette แล้วก็คือแบบ อ่ามันเท่ากับเหมือนเลือดหนึ่งซอง ดีกว่าดื่มกาแฟสองถึงสามแก้วอะ
เป็นคนรักสุขภาพ นะคะ เป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ เดินไปนะคะ ปกติแล้วเนี่ยออกกำลังกายทุกครั้งเนี่ย เดินก็เหงื่อออก แต่พอดื่ม Silhouette ไปแล้ว เดินเหมือนเดิมค่ะ แต่เหงื่อออกเยอะมาก สิ่งที่เห็นชัดที่สุดเลยคือ ไม่มีอาการแบบง่วงเลยอยากคือแบบสมองก็ยังคิดงานต่อได้ยังทำงานต่อได้ยังแบบ alert คือมันแตกต่างกับสิ่งที่แบบชีวิตเราเป็นนะคะ